ทำนายดวงชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม จนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมของทุกปีนะคะ คลิปนี้นะคะก็ใช้ดูได้ทั้งราศีธนูกับลัคนาธนู ใช้ไพ่ทาโร่ต่างประเทศ สาม ชุดดูให้ค่ะ ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศี ท่านที่ต้องการดูดวง สิบสอง ราศีในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรุณากดเข้าไปดูที่ใต้คลิป รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น เอ๋จะทิ้งที่อยู่ไลน์ไว้ใต้คลิปหรือไลน์มาที่ เอ๋ทารอตสองสี่ เอ๋ทารอตสองสี่นะคะ อืม ชาวราศีธนูกับชาวลัคนาธนูในเดือน ในเดือนกันยายนเนี้ย เหมือนกับว่าสภาพแวดล้อมเนี่ยมันแบบทำให้ท่านอึดอัดใจ มีความอึดอัดใจ คุณถูกคนรอบข้าง เพ่งเล็ง ท่านถูกคนรอบข้าง เพ่งเล็งต่อต้าน คุณถูกคนรอบข้าง ทำตัวเป็นศัตรูคู่แข่ง หรืออีกแง่หนึ่งก็คือว่าในเดือนกันยายนน่ะ เป็นเดือนของการแข่งขัน ท่านจะมีคู่แข่งในสายงาน คุณจะต้องใช้สติปัญญาและความสามารถอย่างมาก ในการเอาชนะศัตรูของคุณ ในเดือนกันยาเป็นเดือนแห่งการต่อสู้แข่งขัน มีแบบทดสอบ มีการแข่งขันในหลายรูปแบบ มีการต่อสู้ มีการแข่งขัน มีการเอาตัวรอด มีการสอบแข่งขัน มีการประมูลงาน มีคู่แข่ง มีศัตรูในสายงาน มีการแข่งขัน บางท่านอาจจะประมูลงานแข่งกับคนอื่น ในบางท่านน่ะต้องประมูลงานแข่งกับคนอื่น ในบางท่านเนี่ยก็ถูกต่อต้าน ท่านจะมีสติปัญญาในการเอาชนะแล้วก็เอาตัวรอด เป็นช่วงที่กว่าจะเอาชนะได้ก็หืดขึ้นคอ คุณจะต้องคิดแก้ปัญหาและใช้สติอย่างรอบคอบ เพื่อที่ว่าตัวเองอ่ะจะได้ไม่พลาดพลั้งนะ ท่านจะถูกเอาเปรียบ ท่านจะถูกเอาเปรียบจากคนที่รวย หรือคุณอาจจะถูกเอาเปรียบจากเจ้านายหัวหัวหน้างานก็ได้ คุณจะมีกิจกรรมเข้ามาเยอะมากเลยนะ ในเดือน ในเดือนกันยายน สองห้าหกหก เนี่ย คุณจะมีกิจกรรมทางด้านเงินเงินทองทอง เพื่อคุณ เพื่อที่ว่าคุณน่ะจะได้มีชื่อเสียงในด้านการทำงานเนี่ย คุณจะต้องขยันหน่อย เพื่อให้คนยอมรับในความสามารถที่โดดเด่นของคุณ ไม่ว่าคุณจะติดต่องานอะไรกับใครอ่ะ หรือติดต่อเจรจาเรื่องเงินเนี่ย ล้วนสำเร็จได้โดยง่าย การที่คุณมีคู่แข่งขันในสายงานเยอะก็เพราะว่าในเดือนกันยายนเนี่ย คุณจะมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นอย่างมาก ไม่ว่าจะไปไหนมาไหนเนี่ย ก็เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยม ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว รวมไปถึงคนรักเก่าแฟนเก่า ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะ คุณจะมีเสน่ห์หรือจะมีชื่อเสียงเข้ามา ในบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่ได้สัตว์เลี้ยงนะ จะได้ลาภสัตว์สี่เท้าสองเท้า ในบางท่านน่ะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ในบางท่านก็ ในบางท่านน่ะมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ในบางท่านก็ไปเก็บแมวมาเลี้ยง สุขภาพอ่ะถือว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แต่คุณน่ะเป็นพวกนักวาดวิมานในอวกาศ บางทีคุณก็เพ้อฝันเพ้อเจ้อ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ยจะมีเกณฑ์ได้แฟนเป็นคนอายุน้อยกว่าเยอะนะ ถ้าหากท่านเป็นผู้ชายก็อาจจะได้แฟนคราวลูก หากท่านเป็นผู้หญิงก็อาจจะได้แฟนคราวลูกเช่นเดียวกัน คุณจะมีปัญหาเพราะว่าคุณน่ะมีคู่แข่งในสายงานเยอะ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเหมือนจ้องจะหาผลประโยชน์จากคุณ แต่มันเป็นเดือนที่ว่าคุณน่ะมีเสน่ห์ในตัวมาก ในเดือนกันยายนเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์แบบ คือเป็นเดือนที่คุณน่ะจะมีเสน่ห์ในตัวมาก แล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย คุณสามารถใช้ความมีเสน่ห์ของตัวเองแก้ปัญหาได้ คนที่จะสร้างความหนักใจให้คุณเนี่ย ก็คือคู่แข่งในสายงานศัตรูเนี่ยแหละ คุณจะค่อนข้างเครียดวิตกกังวลเรื่องคู่แข่งของคุณ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้เนี่ยนะ ขอให้คุณใช้ความอดทนให้มากเป็นพิเศษ ในเดือน ในเดือนกันยายนเนี่ย คุณจะได้รับข่าวการ การเสียชีวิตของคนที่รู้จัก แล้วไพ่ขึ้นดีสำหรับคนที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะ ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษา ท่านที่จะสอบเข้าราชการ สอบเข้าตำรวจ สอบเข้าราชการเนี่ย ท่านจะประสบความสำเร็จ ท่านมีเกณฑ์ เอนทรานซ์ติด มีการเอนทรานซ์ติด ท่านอยากจะเป็นหมอเนี่ย การสอบแข่งขัน อ่า การสอบแข่งขัน สำหรับคนที่ทำงานเนี่ย ก็จะมีคู่แข่งในสายงานเยอะ มีคู่แข่งในสายงานเยอะมาก แต่ด้วยความที่ท่านเป็นคนฉลาด ท่านเป็นคนเก่ง ท่านเอาชนะได้ ในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งแบบเสน่ห์เมตตามหานิยมอ่ะ ไม่ว่าไปไหนมาไหนคุณจะมีเสน่ห์กับผู้พบเห็นอย่างมาก มีแต่คนอยากจะเป็นเพื่อนด้วย มีคนอยากจะคุยด้วย ท่านจะมี ท่านจะแบบเป็นเมตตามหานิยมอ่ะ ไม่ว่าจะพูดอะไรก็เหมือนสาลิกาลิ้นทอง ท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยคะแนนสอบออกมาดีค่ะ สอบผ่านทุกวิชา ท่านที่อยากจะสอบเข้าราชการหรือสอบเข้าตำรวจมีสิทธิ์สอบติดสูง แล้วก็คุณจะได้ไปงานศพของคนที่รู้จัก จะมีชัยชนะ คุณมีเสน่ห์ในตัวมาก สำหรับท่านที่แต่งงานแล้ว สำหรับท่านที่แต่งงานแล้วนะ จะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย ขอให้คุณอดทนหน่อย ในเดือนกันยายนเนี่ย คุณมีเกณฑ์ตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ตั้งครรภ์ ขอให้คุณอดทนนิดนึง สิ่งที่คุณปรารถนา สิ่งที่คุณรอคอยอ่ะ มันจะสมหวัง คุณกำลังเบื่อหน่ายสภาพแวดล้อมและการแข่งขัน คุณรู้สึกเบื่อ อยากจะปลีกวิเวกอยู่สงบสงบ อยากจะอยู่คนเดียว อยากจะอยู่สงบสงบ แต่ว่ามันเป็นช่วงขาขึ้น คุณมีคู่แข่งในสายงานเยอะ หนึ่งอ่ะ คุณมีคู่แข่งในสายงานเยอะ แต่คุณก็หาเงินได้เยอะ คู่แข่งก็ได้เงิน คุณก็ได้เงิน คุณหาเงินได้เยอะ คู่แข่งก็หาเงินได้เยอะ ถ้าไม่มีคู่แข่ง คุณก็หาเงินไม่ได้ ถ้าคู่แข่งไม่มีคุณ เขาก็ได้เงินน้อย ถ้าคุณมีคู่แข่ง คุณก็ได้เงิน แต่เมื่อคุณไม่มีคู่แข่งอ่ะ คุณก็จะไม่ได้เงิน คุณอ่ะ รู้สึกความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณอ่ะเป็นคนที่มีเสน่ห์มาก จะมีคนติดต่อคุณ อยากจะคุยกับคุณ อยากจะเป็นเพื่อนกับคุณ ธุรกิจการงานของคุณจะมีความเจริญก้าวหน้า ลูกค้าก็ชอบคุณนะ แล้วก็เพื่อนฝูงก็จะนัดเจอ ท่านจะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานแล้ว สำหรับคนที่มีแฟนแล้วเนี่ยจะตั้งครรภ์ได้ลูกชาย สิ่งที่คุณน่ะเป็นก็คือคุณต้องกดดันหนึ่งอ่ะ คุณน่ะเครียด คุณกดดันที่ถูกบีบบังคับ ถูกกดดันจากเจ้านาย ถูกกดดันจากคู่แข่งในสายงาน เป็นความรู้สึกว่าคุณน่ะรู้สึกเครียด รู้สึกกดดัน คุณอยากจะอยู่พักผ่อนหรืออยู่เฉยๆสักระยะ ให้สบายใจหรืออยากจะไปเที่ยวชมธรรมชาติ คำแนะนำจากไพ่ชุดนี้คุณควรจะทำบุญกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรนะ เพื่อที่ให้อะไรๆอ่ะมันดีขึ้น ในอนาคตเนี่ยคุณก็จะไม่ค่อยทุกข์อะไรกับ ศัตรู ปัญหาต่างๆที่มีอยู่เนี่ยจะเบาทุเลาลง ปัญหาตอนนี้มันแก้ไม่ได้ แต่ต่อไปอ่ะมันจะแก้ได้ ท่านที่ยังโสดอยู่เนี่ยนะ จะมีคนมาสนใจที่ว่าอยากจะแต่งงานอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณเลยนะ คนที่ยังโสดอยู่เนี่ย คุณมีดวงเกี่ยวกับการแต่งงานการสร้างครอบครัว เรื่องเงินเรื่องทองอ่ะ อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดโมโหง่าย แต่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโต คุณจะมี คือเหมือนกับว่าคุณจะหงุดหงิดกับเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะ เช่น ค่ามันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะ มันจะมีค่าใช้จ่ายเข้ามาเยอะ ทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดกับเรื่องเงินเงินทองทอง แต่คุณควรจะตาสว่างสักทีว่าเงินน่ะมันเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราไม่นาน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องรู้จักทำงานหาเงิน ต้องรู้จักเก็บเงิน ต้องรู้จักหาเงิน เพื่อที่ว่าตัวเองเนี่ยเวลาตัวเองอ่ะดวงตกอ่ะจะได้เอาเงินที่เก็บเนี่ยมาใช้ โค คุณต้องรู้จักคุณค่าของเงินเก็บอ่ะ ถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลยเวลาคุณอ่ะตกต่ำอ่ะ เวลาถ้าคุณไม่มีเงินเก็บเลยนะ เวลาคุณตกต่ำมันก็ไม่มีใครมาช่วยคุณอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินเก็บจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าหากคุณรำคาญเพื่อนหรือรำคาญเจ้านายเนี่ย คุณก็อยู่ห่างๆเขามาก หรือก็พูดให้น้อยที่สุด คือการไม่พูดอะไรเลยอ่ะ เขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไร การเงียบเนี่ยบางครั้งก็ดี แต่บางครั้งมันก็ไม่ดี เพราะว่าการที่คุณเงียบมากจนเกินไป มันก็ทำให้สุขภาพจิตของคุณน่ะไม่ปกติ ทำให้คุณน่ะสภาพจิตเสีย หรือการที่คุณน่ะต้องไปอยู่ การที่คุณน่ะต้องไปอยู่ใกล้คนไม่ดี การที่คุณไปอยู่ใกล้คนที่แบบสภาพจิตไม่ปกติเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นโรค เป็นโรคจิตตาม หรือว่าคุณน่ะจะสุขภาพจิตเสีย เช่น ถามว่า เอ้า ทำไม คุณเคย คุณเคยสังเกตไหมว่าทำไม ทำไมบาง บางครอบครัวเนี่ยเขาถึงแบบมีพฤติกรรมแบบไม่ยุ่งกับเพื่อนบ้านเลย อ่า บางครอบครัวเนี่ยเขาไม่ยุ่งกับเพื่อนบ้านเลย บางครอบครัวนะเขาไม่ยุ่งกับเพื่อนบ้านเลย เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนบ้านเนี่ย อ่า ทะเลาะกันทุกวัน ผัวเมียคู่เนี้ยทะเลาะกันทุกวัน บางทีก็จะฆ่ากันตายนู่นนี่นั่น คือบางครอบครัวเนี่ยเขาไม่ยุ่งกันเลย บางครอบครัวเนี่ยเขาไม่ยุ่งกันเลย บ้านใครบ้านมัน เพราะว่าเขาได้เพื่อนบ้านไม่ดี บางทีอ่ะเขาก็ทำเป็น อ่า ก่อกำแพงกั้นสูงก็มี เพราะว่าไม่อยากจะยุ่งกับเพื่อนบ้าน เออ เพราะว่าบางคนได้เพื่อนบ้านไม่ดีเขาก็ไม่อยากจะยุ่ง บางทีข้างบ้านฆ่ากันตายอ่ะ ข้างบ้านฆ่ากันตาย ถามว่าคนที่อยู่ข้างบ้านได้ยินไหม ได้ยินกันหมดแหละ เขารู้ว่าฆ่ากันตาย แต่เขาไม่อยากยุ่ง มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่าจะไม่ได้ยิน ผู้หญิงถูกแฟน ผู้หญิงถูกแฟนทำร้ายร่างกายทุกวัน ผู้หญิงถูกแฟนทำร้ายร่างกายทุกวัน ผู้หญิงถูกฆ่าตาย ทีเนี้ยคือเอ๋อยากจะบอกไงว่า คือการที่คุณน่ะมีปัญหากับเพื่อนบ้าน หรือการที่คุณมีปัญหากับคนใกล้ชิด คือมันเหมือนกับว่าคุณน่ะ จากไพ่เนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบประมาณว่าคุณจะมีปัญหากับคนใกล้ชิด มีปัญหากับเพื่อนบ้าน มีปัญหากับสังคมรอบตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องมองดูตัวเองว่าคุณน่ะไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจไหม ในอดีตที่ผ่านมาคุณเคยทำอะไรให้เขาโกรธไหม ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจไหม เขาถึงไม่อยากยุ่งกับคุณ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ